สวัสดีค่ะน้องพริ้งวันนี้มีอะไรจะมาแนะนำน้องๆเหรอคะ
ร้านขายน้ำพิงช็อปค่ะ
ร้านขายน้ำพริ้งช็อปไหนเอ่ยอ๋อนี่พริ้งช็อปร้านขายน้ำอันนี้เป็นของเล่นที่น้องพริ้งนะคะ
ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
ไหนดูหน่อยประดิษฐ์ขึ้นมาเองเลยเหรอเก่งมากๆเลยนี่เลยนะคะ มีราคาด้วยเท่าไหร่บ้างสามสิบห้าบาทมีน้ำอะไรบ้างคะ
นี่นี่มีน้ำมีน้ำเรนโบว์สามสิบห้าบาท
มีอะไรอีกเอ่ย
มี น้ำส้ม ยี่สิบห้าบาทมีน้ำโนเอ้ยไม่ใช่มีนมสี่สิบห้าบาท
โอเคมีราคาพร้อมนะคะวันนี้น้องพริ้งจะมาเปิดร้านน้ำให้กับนะคะน้องๆนะคะ
อันนี้แม่อยากกินอะไร
วันนี้แม่อยากแม่อยากนางเอกหน่อยก็จะอยากกินน้ำส้มค่ะนะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะ
วัตถุดิบก็
อันนี้คือของเล่นที่น้องพริ้งประดิษฐ์ขึ้นมาเองวาดขึ้นมาเองแล้วก็เล่นเองนะคะอันนี้เป็นใครคุณแม่หรอหรือใครมาซื้อน้ำ
ง่าย อันนี้เป็นเป็นคุณแม่มาซื้อน้ำวันนี้ฉันขอสั่งน้ำส้มค่ะน้องพริ้ง
อ๋อ อ๋อค่ะ
ได้เลยค่ะอย่าจัดให้นะคะ
โอเคค่ะ
แล้ว แล้วแม่ค้าก็มาทำให้
อืม
อ่ะขั้นแรกให้เปิดฝาน้ำก่อนแต่มันต้องมีฝาน้ำอยู่นะ
ไหนคะ
มันยังมีฝาน้ำอยู่นี่ไง
มันมีฝาน้ำด้วยอ๋อมีฝาน้ำประดิษฐ์ขึ้นมาเองนี่เลยนะคะนี่คือน้ำที่น้องพริ้งประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
อันนี้เปิดแล้ว แล้วก็ อีใส่น้ำส้มลงไปกดปุ่มปั่น
อ๋อนี่มีคุณแม่
แล้วก็มันปั่นแล้ว
อ๋อมีนี่เครื่องปั่นน้ำส้มด้วยเออวาดขึ้นมาเองนะคะนี่เครื่องปั่นน้ำส้มวาดขึ้นมาเอง
มันปั่นได้ด้วย
ปั่นเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะได้
ปั่นเรียบร้อยก็เปิดฝาแล้วก็เทใส่แก้วเลย
เทใส่แก้วเลยนี่ค่ะเทใส่แก้วนะคะ
นี่ค่ะ
นี่เลยค่ะนะคะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
น้ำส้ม
น้ำส้มได้ไหมยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะโอเค
ทั้งหมดยี่สิบห้าบาทนะคะ
ยี่สิบห้าบาทอ่ะให้ตังค่ะ
ไม่ตังมันคือกระดาษนี้
อ๋อตังคือกระดาษแม่มามาขอขอยืมก่อน
อ่ะไม่หนูจะให้เป็น เป็นประมาณร้อยหนึ่ง
อ่ะร้อยหนึ่งอ่ะอันนี้ให้ตังแม่ใช่ไหมนี่ร้อยหนึ่งนะคะเงินร้อยหนึ่งก็นะคะโอเคอ่ะนี่คือได้น้ำส้มมาแล้วทอนด้วยนะคะนี่น้ำส้มนะคะ
แต่มาให้ จ่ายทีละ มันไม่มีตังทอนนะเป็นว่าไม่ต้องทอนได้ไหม
เอามัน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 ไม่ไม่ต้องทอนเหรอเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะคะ
แต่มันไม่มีตังทอน
งั้นวันหน้าเดี๋ยวน้องพริ้งเขียนนะคะเขียนมาให้มีตังทอนด้วยนะอันนี้ห้าร้อยหรอ
นี่ปะ วันนี้แม่ซื้อนมยีวันนี้มีมีแต่ถ้าใครซื้อน้ำส้มแถมอีกแก้วหนึ่งคือน้ำเรนโบว์
อ๋อน้ำส้มกับน้ำเรนโบว์น่าจะร้อยหนึ่งพอดีก็คือแบบไม่ต้องทอนเลยซื้อแถมไปเลยแล้วก็จ่ายตังค์เท่านั้นเลยเหรอคะมีโปรโมชั่นพิเศษอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อโอเคนี่มีผลส้มที่น้องพริ้งวาดขึ้นเองนะคะสำหรับน้องๆท่านไหนที่นะคะอยากเล่นของเล่นแล้วไม่มีตังค์เล่นของเล่นก็สามารถประดิษฐ์ของเล่นขึ้นมาเองแบบนี้ได้เหรอน้องพริ้ง เนอะเหมือนพี่พริ้งทำใช่ไหมคะอ่ะน้องพริ้งจะบอกน้องๆว่ายังไงคะวิธีการเล่นของเล่นที่แบบไม่เสียตังค์เอง
ต้องเอากระดาษสี ดินสอหรือปากกาก็ได้นะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือกรรไกรแต่น้องๆต้องใช้ระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าบาดนิ้วตัวเองด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อ อย่าบาดนิ้วตัวเองนะคะ กรรไกรนี้ต้องระมัดระวัง แล้วก็ทำของเล่นประดิษฐ์ขึ้นมาเองเหมือนพี่พริ้ง อันนี้คือชื่อร้านอะไรนะ เอาใหม่ เอาใหม่
ชื่อร้านพิงช็อป
พิงช็อปค่ะ ร้านพิงช็อปนะคะ ประดิษฐ์ของเล่นเองค่ะ น้องๆท่านไหนที่อยากนะคะ ประดิษฐ์ของเล่นเองเหมือนพี่พริ้งก็กดติดตามช่องแม่บ้านเทพอเอกไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่มีแต่หนูรู้แล้วว่าต้องซื้อนมด้วยนะ
โอเค เอาซื้อนมได้อีกแถมได้อีก
นมนมนม
โอเค อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราให้นะคะ น้องๆได้รู้จักวิธีประดิษฐ์ของเล่นเองแบบนี้ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามคลิปหน้า
แม่อยากหนูเปิดฝา เปิดฝานมก่อน
อ่ะบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน
แม่อยากอยากทำอีก
อ่ะ เดี๋ยวค่อยอีกคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวบอกน้องๆก่อนนิดนึง
ได้
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย